อ่าก็สวัสดีเพื่อนๆแล้วก็พี่ๆแล้วก็ ท่านที่ติดตามช่องผมทุกๆท่านด้วยนะครับก็ไงก็กราบขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามช่องผมมานะครับก็เดี๋ยววันนี้ ผมก็จะมารีวิวนี่เจ้ารถ gpx razer สองสองศูนย์ ของผมคันนี้นะครับ ก็เนี่ยคันนี้เลยนะครับใช้มา ก็สักพักหนึ่งแล้วครับไม่สักพักหรอกใช้มันประมาณปีหนึ่งแล้วปีปีกับอีกประมาณ ห้าเดือนครับสำหรับเจ้า gpx Razer คันนี้ของผมนะครับของรถค่ายนี้ ครับ ก็คือผมจะมารีวิวตามระยะนะครับระยะเรื่อยๆสำหรับใครที่กำลังมองหารถหรือใครที่กำลังเล็งรถอของค่ายนี้อยู่แล้วก็รุ่นนี้อยู่นะครับอันนี้ผมก็จะมารีวิวการใช้งานของมันเรื่อยๆนะครับ ว่า มันเป็นยังไงเนี่ยอันนี้เดี๋ยวผมมาให้ดูใหม่ก่อนนะ เดี๋ยวดูก่อนนะในก็ขออภัยด้วยครับเพราะว่าผมถ่ายมันแดดมันจัดมากวันนี้ อ่าตอนนี้มาอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อยห้าสิบสอง คือจริงๆมันไม่ใช่นะเพราะว่าผมไปเปลี่ยนไมค์มานะ จริงๆแล้วมันอยู่ที่ประมาณตอนนี้ก็น่าจะประมาณหมื่น หมื่นแปดหมื่นเก้าหนึ่งหมื่นเก้าพันโลที่ผมใช้มาประมาณนี้ นะครับ นี่เลย ก็การใช้ของมันเดี๋ยวผมให้ฟังเสียงเครื่องก่อนเนาะอันนี้เสียงท่อนะอันนี้ท่อของผมเนี่ย เป็นท่ออาคานะอันนี้คือ ไม่ได้ใส่จุกลดเสียงนะครับ เสียงมันก็จะ คือแนะนำให้เพื่อนๆน่ะ ใส่หูฟังนะ ก็คือจะได้ยินเสียงเสียงที่นุ่มๆหน่อย อืมนี่ครับเสียงก็จะประมาณนี้เลยเสียงเครื่องของมัน ก็ให้ท่านผู้ชมเนี่ยฟังเสียงเครื่องนะครับ ผมว่าเสียงท่อมันน่าจะดังกว่าเสียงเครื่องนะ ครับ เสียงท่อมันดังกว่า อ่าเนี่ยเป็นไงครับ ให้เพื่อนได้ฟังเสียงก่อน เนี่ยอันนี้ก็คือตัวนี้ผมแนะนำนะครับผมใช้น้ำมันเครื่องตัวนี้อยู่นี่อันนี้คือไม่ได้โฆษณาให้เขานะแต่ว่าคือผมใช้ตัวนี้อยู่อยู่เป็นประจำเลยเกือบทุกเดือนนะทุกเดือนเพราะว่าผมจะเปลี่ยนน้ำมันทุกเดือนผมใช้ประมาณตัวนี้เลย สำหรับท่านที่ที่มีกำลังหน่อยก็ใช้เป็นตัวสังเคราะห์ลอยก็ได้นะครับก็คือไม่ก็คือก็จะโอเคกว่าแต่ของผมเนี่ยผมใช้เป็นกึ่งสังเคราะห์เพราะว่าผม ถ่ายน้ำมันเครื่องทุกเดือนไง แล้วผมก็จะต้องแบบ เหมือนว่าอยากเห็น สภาพมันเออว่ามันเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยก็คือถ่ายทุกเดือนเลยดีกว่า เอ่อ ก็จะประมาณนี้เสียงเครื่องยนต์ของเขา นะครับสำหรับใครที่กำลังดูท่ออยู่นะครับกำลังดูท่อก็ฟังเสียงท่อของผมก็เป็นอาจจะเป็นแนวทางเนาะของผมจะเป็นคอบอมนะคอบอม ปลายสิบสี่ปลายสิบสี่นิ้วนะครับผม อ่าก็สำหรับการใช้งานของเจ้า gpx Razer สองศูนย์ ของผมคันนี้ ก็ใช้มาประมาณอ่าปีกับอีกประมาณห้าเดือนนิดๆนะก็ผมว่าก็ยังโอเคอยู่นะ ผมเริ่มปรับสภาพกับมันได้แล้วเริ่มชินกับเริ่มชินแล้วก็เริ่มคุ้นกับมันแล้ว ส่วนปัญหาตอนณตอนนี้ ของผมก็คงจะเป็นเรื่องโซ่ ช่วงหน้าฝนเนี่ยช่วงหน้าฝนเลยช่วงนี้เลย คือโซ่นี่อาจจะต้องดูแลกันบ่อยๆหน่อยนิดนึงแต่ว่าจริงๆแล้วโซ่ผมมันก็น่าจะสภาพมันก็ไม่ไหวแล้ว โซ่รู้สึกมันจะเป็นโซ่โอลิงนะ มันก็คงตามสภาพเพราะว่าผมใช้มานานแล้วผมยังไม่เคยเปลี่ยนเลยแต่ก็คงจะได้เลิกเปลี่ยนแล้วแหละ เดี๋ยวก็คงจะต้องไปหาหาหา อ่าทั้งโซ่ทั้งสเตอร์แหละผมคิดว่าผมจะเปลี่ยนทั้งโซ่ทั้งสเตอร์เลย นะครับนี่มันก็คงจะไม่ไหวแล้วแหละนะครับเพราะว่าเสียงมันเริ่มดังเริ่มโซ่มันเริ่มตายแล้ว เริ่มไม่ work แล้ว นะครับยิ่งโดนฝนนะโอ้โหเสียงนี่สนั่นเลยผมนึกว่าเครื่องจะพัง แต่จริงๆมันคือเสียงโซ่นะ ครับ แล้วก็อย่างอื่น อย่างอื่นก็ ก็ไม่มีอะไรนะครับส่วนใหญ่อะ ของสำหรับผมอะก็คือตัวนี้ก็คือจะเป็นเรื่องคลัตช์ซะส่วนใหญ่นะคลัตช์ คลัตช์กับ เอ่อ กับเกียร์แค่นั้นแหละครับ แต่ถ้าเราปรับระยะปรับอะไรมันได้มันก็ก็ไม่มีปัญหาครับ เนี่ย ก็คือเอ่ออันนี้คลัตช์เนี่ยผมบอกก่อนว่าสายคลัตช์เนี่ยคือผมเปลี่ยนมาแล้วนะอันนี้ อันนี้คือผมเปลี่ยนเป็นของ เอ่อ เอ็ม เอส เอ็กซ์ นะ สายคลัตช์นะครับสายคลัตช์ของ ของ gpx razer สองศูนย์ เนี่ยเพราะว่า ผมใช้เทียบรุ่นเอาเนาะ ก็ยังเพื่อนๆถ้าสายคลัตช์สายคลัตช์ขาดก็ ลองไปหาเปลี่ยนดูอาจจะต้องแปลงนิดหน่อยก็คือแปลงตรง ช่วงที่จะใส่มันนิดหน่อยแค่นั้นเองก็คือแค่ตัดตัดออกนิดหน่อยตัดปลายออกนิดนึงครับเพราะว่ามันจะสั้นกว่า ผมไปดูนั่นนะครับเนี่ยตัดตรงนี้ เนี่ยครับตัดตรงปลายออกนิดนึงเพราะว่าสายมันสั้นไง ของ บางคนก็บอกเวฟแซดบางคนก็บอกโซนิกผมไปดูที่ร้านที่ร้านเขาบอกมันสั้นก็เลยลองเอาของเจ้าเนี่ย เอ็ม เอส เอ็กซ์ มา ครับเหมือนวัดดวงอ่ะเนี่ยมันก็จะประมาณนี้ นะครับ นี่ผมก็เปลี่ยนไปเส้นหนึ่งละ นะครับ สายคลัตช์ของเจ้า gpx razer 220 คือถ้าจะซื้อที่ซื้อตรงรุ่นก็คือสั่งศูนย์ได้เลยนะ แต่นี่รู้สึกผมจะซื้อมาแปดสิบบาทนั่นแหละ เพราะว่าถ้าถ้าสั่งสั่งมันก็นานเนี่ย คือเราต้องการใช้เลยอะไรประมาณนี้ครับ เนี่ยคือของผมมันคือมันขาดอ่ะ ก็หาเทียบรุ่นและหาตามร้านแถวร้านแถวบ้านก็ได้นะครับ ถ้าเพื่อนๆแบบรีบอ่ะ แต่ถ้าไม่รีบรถจอดไว้ก็คือสั่งตรงรุ่นไปเลย ก็จะโอเคเลย นะครับ ส่วนเรื่องอื่นๆก็ น่าจะยัง ไม่มีอะไรนะ การใช้ผมคิดว่าใช้ปกติ แค่เพื่อนๆหมั่นดูครับ พยายามดู เนี่ยเช็คระยะตลอดเนี่ยอะไรตัวนี้ก็ ก็ ก็อีกอีกอันนึงนะ คือเพื่อนๆอย่าตกใจไม่ต้องตกใจมันเพราะว่าที่น้ำมันเนี่ยมันเหมือนน้ำมันมันไม่มีครับ ไอ้ที่น้ำมันไม่มีเพราะว่าอะไร เพราะว่าเนี่ยครับ เบรกเราเริ่มใกล้หมดเหมือนเขาเตือนอ่ะ ผมคิดว่ามันก็ดีเหมือนกันนะ เหมือนเป็นการเตือนเราว่าคือผ้าเบรกของคุณนะเริ่มจะหมดแล้วนะ เออคุณก็ต้องไปเริ่มต้องไปเปลี่ยนละเริ่ม เริ่มที่จะต้องได้เลิกเปลี่ยน ผ้าเบรกแล้วแหละ ประมาณนี้ นี่ครับ ส่วนอื่นๆก็ยังไม่มีอะไรนะครับ ส่วนใหญ่ คือปัญหาหลักๆของของ gpx Razer ผมคิดว่าน่าจะเป็นคลัตช์คลัตช์กับคลัตช์เขาแข็งมาก สำหรับผมนะตอนนี้นะ ก็คือคลัตช์แข็ง แล้วก็อีกเรื่องหนึ่ง ก็คือสวิตช์ อืมนั่นแหละสวิตช์สวิตช์ไฟของเขานั่นแหละครับ สวิตช์ไฟเขาจะไม่ไม่ไม่ค่อยกันฝนเท่าไหร่ เพราะว่าคือเหมือนว่าพอขี่ตากฝนตากอะไรหรือว่าจอดตากฝนนี้เนี่ย น้ำมันเข้าไปได้นะครับเพื่อนๆแล้วน้ำมันเข้าไปก็มันก็อาจจะทำให้ ไฟเฟยมัน เหมือนว่ามันต่อกันอะอืมมันประมาณนั้นครับ อ่าแล้วก็เกียร์โยง สำหรับเกียร์โยงที่เพื่อนๆที่กำลังกำลังรอชมกันนะครับก็ รอก่อนนิดนึง เพราะว่าผมกำลังหาวิธีแปลงอยู่ ผมลองใส่มาหลายรอบแล้วสองรอบแล้วสองถึงสามรอบอะ ครับมันก็คือยังใส่แล้วมันยังไม่ลงตัว มัน ใส่แล้วคือใส่ได้ครับแต่ว่า มันใช้มันใช้ไม่ได้ <laughs> โหเลยต้องถอดออก ครับเนี่ย เนี่ยที่ผมรอคือรอเจ้าตัวนี้ด้วยตัว ต่อตัวปั๊มกระทุ้ง ของกล่องไม้ขีดนะครับก็คือรอทีเดียวเลยผมใส่มาหลายทีแล้วใส่ปั๊มเดิมก็ใส่มาหลายทีแล้วก็ไม่ได้ ก็ก็คือคิดว่าจะใส่เจ้าตัวนี้ไปเลยทีเดียวเลย นะครับ เนี่ยของผมก็คือผมแปลงเอา หาวิธีแปลงอยู่เพิ่งเพิ่งทำได้นะครับแล้วก็ตัวเนี่ยตัวเตะเกียร์เหมือนกันนะครับตัวเตะเกียร์อาจจะต้องแปลงใส่นิดนึงอาจจะต้องตัดปลายออกนิดนึงเพราะว่ามันยาวเกิน นะครับ เพราะว่าคือถ้าไม่ตัดออกคือมันจะมันจะเตะเกียร์ไม่ได้มันจะต่ำอ่ะมันจะต่ำลงไปเนี่ยมันจะต่ำอ่ะ ครับอาจจะต้องแปลงนึงก็ อยากเพื่อนๆรอก่อนนิดนึงครับเพราะว่า ผมก็ ก็รู้อ่ะก็เข้าใจอยู่ว่าเพื่อนๆหลายคนรอนะแต่ว่าก็คือให้รอก่อนนิดนึงนะครับรออีกนิดนึง เพื่อที่เป็นแนวทางในการ ในการใส่เนาะ ในการใส่ในการซื้อมาใส่หรือว่าใครต้องการตรงรุ่นเขาก็มีนะรู้สึกจะพันเก้าหรือสองพันนี่แหละถ้าถ้าใครที่ที่ ที่อยากใส่เกียร์โยงเลยนะครับ ก็ อ่านี่เนี่ยตรงเนี่ยสวิตช์นะครับผมคิดว่าตรงสวิตช์ ของค่ายเนี่ยค่ายนี้ก็ยังไงก็ยังฝากฝากค่าย GPX ด้วยแล้วกันเนี่ยครับเนี่ยเพราะว่าสวิตช์มัน มันไม่ค่อยดีอ่ะมันถ้าช่วงเนี้ยโดนฝนปุ๊บเนี่ยคือจะเริ่มมีอาการอาจจะมีไฟขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็อันนี้จุดหนึ่งก็คือตัว ฝาน้ำมันนะ เนี่ยฝาน้ำมันของเจ้าตัวนี้เนี่ยมันเอาถอดออกยากอ่ะเนี่ยเนี่ย เห็นไหมครับ ปกติมันคือสปริงมันจะเด้งเด้งกลับมาเองนะอันนี้มันไม่เด้งแล้วมันตายแล้วสปริงมันตายแต่ว่า คือถ้าถ้าเราหยอดน้ำมันมันก็หายนะแต่ว่าเราต้องหยอด สองวันอ่ะสองวันก็หยอดทีหนึ่งสองวันแต่โอ้โหสองวันหยอดทีหนึ่งมันก็เนาะบางทีเราก็ เราก็ขี้เกียจนะครับเนี่ยก็ฝากฝากด้วยแล้วกันค่ายค่าย GPX ครับ เนี่ย เนี่ยแล้วฝามันปิดแทบจะไม่ค่อยได้เลยมันแน่นมากเนาะ อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรแล้วครับก็สำหรับ รถค่ายนี้ของ gpx Razer สำหรับผมผมคิดว่าถ้าสิบดาวเนี่ยผมให้ประมาณสักเจ็ด เจ็ดดาวครึ่งนะของรถค่ายนี้รุ่นนี้ ครับสำหรับใครที่กำลังมองหาอยู่ แล้วก็อีกอันนึงก็คือจะเป็น ปัญหาที่ผมผมเจอ อ่าแต่คือมันก็ไม่ไม่เชิงปัญหาเนี่ยก็คือตัวซีลเกียร์ ซีลเกียร์ตอนแรกผมคิดว่ามันรั่วนะเนี่ยแต่พอผมเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องมามันก็ไม่รั่ว รอบที่แล้วผมเอ่อถ่ายน้ำมันเครื่องใช้ใช้ใช้ของยี่ห้ออะไร นิปปอนหรือของอะไรเนี่ยผมจำไม่ได้แต่ก็เป็นกระป๋องสีส้มๆครับ มันเหลวอ่ะมัน พอถ่ายมาแล้วมันก็ทำให้น้ำมันเกียร์มันหยดนี้ผมเปลี่ยนเป็นของเชลอันเดิมที่ผมเคยใช้อยู่ประจำอ่ะ มันก็หายไปเลยคราวนี้นะครับมันก็ก็ก็ไม่มีหยด ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกคลัตช์พวกอะไรแหละครับเนี่ยที่ ที่ปัญหาผมกำลังคิดนะว่ากำลังถ้าจะเปลี่ยนสปริงคลัตช์เนี่ยมันจะทำให้มันนิ่มไหมกำลังคิดอยู่ว่า กำลังหาวิธีอยู่นะครับสำหรับเจ้า gpx razer 220 คันนี้ ก็อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรแล้วครับ ก็สำหรับการใช้งานมันจะไม่เหมือนรถค่ายญี่ปุ่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกครับแต่ว่าสำหรับผมผมว่าก็ว่าโอเคนะก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ